นั่งให้มันสบายสบายผ่อนคลายที่สุด เราจะนั่งพับเพียบก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ ผู้ที่สุขภาพไม่เอื้ออำนวย เราจะนั่งเก้าอี้นั่งบนโซฟาก็ไม่เป็นไร เมื่อเรานั่งในอิริยาบถที่มันถนัดถนีมันสะดวกมันสบายสำหรับเราแล้ว มือ จะใช้มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักก็ได้ หรือจะใช้มือขวาวางที่เข่าขวา มือซ้ายวางที่เข่าซ้าย ยืดกายขึ้นให้ตรงๆ หลับตาลงเบาๆ เหมือนกับเรานอนหลับ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ว่าในบริเวณวัดอุทยานธรรมดงยาง มีเรานั่งอยู่คนเดียว ในขณะที่เรานั่งอยู่คนเดียว เราก็เป็นคนที่ล้มละลายไปแล้ว ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีฐานะ ไม่มีทรัพย์สินสมบัติใดๆ ชีวิตทั้งชีวิตเหลือแต่กายกับใจ เหลือแค่ลมหายใจเท่านั้น ยืดกายตรงๆ จากนั้นก็ล้อมสติลองไล่ดู ตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผม ปลายผมถึงฝ่าเท้า เท้าซ้ายเราอยู่ยังไง เท้าขวาเราอยู่ยังไง มือซ้ายมือขวาเราอยู่ยังไง ก้มไปหรือเงยไป หลับตาเนื้อลืมตาใน มีสติระลึกรู้ว่าเรานั่ง พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ นั่งก็รู้ว่านั่ง เมื่อเรารู้ว่าเรานั่ง อวัยวะแต่ละส่วนมันวางอยู่ตรงไหน เพียงแค่เราเห็นรูปกายเรานั่ง จิตมันก็อยู่แล้ว เมื่อจิตไม่ส่งออกนอก บาปไม่เกิด ทุกข์ไม่เกิด แต่ที่เราเป็นทุกข์ ถูกกิเลสบีบคั้น เพราะเราส่งจิตออกนอก หลวงปู่ดุลอตุโล หลวงปู่บอกว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย สมุทัยนี่คือเหตุแห่งทุกข์ ผลจากการส่งจิตออกนอกนั้นก็คือทุกข์ ทุกท่านเป็นพยาน ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมเนี่ย เป็นพยานให้กับพระธรรมได้ เพราะเราเห็นเอง สันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงรู้พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล จะเป็นธรรมฝ่ายดำฝ่ายขาวฝ่ายบวกฝ่ายลบ ทุกเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย เมื่อเรากำหนดดูดีๆมันก็จะเห็น เพราะเราไปดูที่อื่นไม่ได้ ตำรับตำราก็คือตำรับตำราเรื่องของคนอื่นเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องของคนอื่น แต่เมื่อเรามีสติรู้กายรู้จิตก็จะเห็นสภาวะที่มันเกิดจริงๆ เมื่อเราส่งจิตออกนอก ไปอยู่กับอดีตบ้างไปอยู่กับอนาคตบ้าง ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ <coughs> ปกติเราเป็นอย่างนี้ ไปอยู่กับอดีตเรื่องราวที่ผ่านมา มีความเสียดาย มีความอาลัยอาวรณ์ บางทีก็มีความโกรธความแค้นความชิงความชัง กับบุคคลกับเรื่องราวที่ผ่านมา จริงไม่จริงเราก็ต้องพิจารณาตามไปด้วย สิ่งของบุคคลที่เราเคยรัก เคยผูกพันเคยหวงเคยแหน เมื่อจากกัน มันเป็นอดีต จิตย้อนหลังไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คิดถึงกัน ความโศกความเศร้า ความอาลัยอาวรณ์ ลอยมา สุดท้ายเป็นทุกข์ ถึงขนาดต้องร้องไห้นะ คิดถึงคนที่จากไป คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มันก่อเกิดความพึงพอใจเนี่ย ร้องไห้คร่ำครวญอาลัยอาวรณ์ แต่ถ้าเป็นบุคคลที่เราโกรธเราชัง เรื่องราวที่เราแค้นผูกอาฆาต มันก็จะเป็นอารมณ์โกรธขึ้นมา เกิดความรู้สึก โกรธแค้นพยาบาทอาฆาต เรื่องในอดีตเด้ อันหนึ่งโศกเศร้าอันหนึ่งโกรธแค้น ถ้าเป็นเรื่อง ที่มันสนุกสนานเพลิดเพลินมันขำๆนั่งไปก็ยิ้มไป ทั้งยิ้ม หัวเราะ โกรธแค้นโศกเศร้า จิตไม่ปกติ จิตไม่ปกติเราไม่ทันอารมณ์ แต่ถ้ามันไม่ไปอยู่กับอดีตล่ะ ก็จะเตลิดไปสู่อนาคต วินาทีข้างหน้านาทีข้างหน้าชั่วโมงข้างหน้าวันข้างหน้าเดือนข้างหน้า เรื่องราวที่คาดหวังตั้งใจตกลงอะไรกันไว้ เรื่องใดๆก็แล้วแต่ เมื่อมันยังมาไม่ถึง เราก็เกิดความวิตกกังวล จะเป็นไปอย่างนั้นไหม จริงไหม เกิดความภาวะพะวง กังวล บางทีก็เครียด ทั้งๆที่เรื่องราวมันยังไม่มา มันอาจจะดีกว่าเราคิดก็ได้ หรือจะเลวร้ายกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้ แต่มันทำอะไรกับมันไม่ได้เพราะอนาคตยังมาไม่ถึง อดีตก็ผ่านไปแล้ว สิ่งที่เราจะจัดการได้ก็คือในปัจจุบันนี้เอง พระคุณเจ้าญาติโยมก็ลองดูว่า เมื่อเรานึก ดูภาพตนเองนั่ง ไล่ตั้งแต่ฝ่าเท้าไปถึงปลายผมตั้งแต่ปลายผมถึงฝ่าเท้า ไล่ขึ้นไล่ลงเรานั่งนี่กายมันจะนิ่ง กายจะยืดตรงแล้วมันก็จะนิ่ง เพราะสติมันควบคุมกายอยู่ จิตมันควบคุมกายอยู่ เมื่อเรานิ่งมันก็สง่างามกายตรงมันสง่างาม ไล่ขึ้นไล่ลงพอสมควรเห็นภาพตนเองนั่งชัดเจน ทีนี้ก็ล้อมสติมาที่ใบหน้า พระพุทธองค์สอนเราว่ามีสติเฉพาะหน้า เราจะเอาแบบไหน สติเฉพาะหน้าแบบภาษาคนเลย เอาเฉพาะใบหน้าเนี่ยเอา มีสติระลึกรู้ในใบหน้าของเราเหมือนกับเราส่องกระจก หน้าตาเราไม่เหมือนหน้าตาใคร ทุกคนคงจำได้ หน้าตาของเราเป็นอย่างไร คิ้วเราเป็นยังไง หน้าผากเราเป็นยังไง ตาเราเป็นยังไง จมูกเป็นยังไง ปากเราเป็นยังไง แก้มสองข้างมันเป็นยังไง เมื่อมีสติมารู้ที่ใบหน้าตนเอง จิตก็อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว จากนั้นก็ค่อยล้อมสติมาที่ปลายจมูกหรือที่จุดลมกระทบ ลองลากลมหายใจเข้าไปช้าๆยาวๆ หายใจออกยาวๆ ช้าๆ ไม่รีบ ทำเหมือนทำเล่น แต่เราตั้งใจเล่น หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ บางท่านอาจจะใช้คำบริกรรม กำกับลงไป หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ หรือจะดูลมเข้าลมออกเฉยๆ เมื่อลมเข้าลมกระทบตรงไหนมันจะรู้สึกเย็นกว่ากันนิดหนึ่ง เวลาหายใจออกลมกระทบตรงไหนมันก็จะรู้สึกอุ่นกว่ากันนิดหนึ่ง เมื่อเราเห็นอย่างนี้ ก็คอยดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก เบื้องต้นเราจะตามเข้าไปก็ได้ ถ้ามันยังเอาไม่อยู่นี่นะ จิตมันยังแวบไปแวบมาอยู่ เราตามลม ตามลมเข้าไปข้างใน เราจะทำความรู้สึกเหมือนกับลมมันเป็นก้อน เป็นก้อน เหมือนลูกแก้ว ที่เด็กเขาดีดเล่นกันเนี่ย สร้างมโนภาพเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดง สีม่วงสีขาวอะไรก็ได้ เพื่อผูกจิตให้มันมั่น เวลาหายใจเข้ามันไหล จากปลายจมูกผ่านช่องจมูก ผ่านลำคอผ่านหน้าอกผ่านช่องท้องไปหยุดที่สะดือ จริงๆลมนั้นไปหยุดที่ปอด แต่ว่าเราอาจจะนึก หาปอดไม่เจอมันอยู่ตรงไหน ที่สะดือมันง่ายสุด จากปลายจมูกไหล เข้าไปไปหยุดที่สะดือ ขาออกไหลจากสะดือผ่านช่องท้องผ่านหน้าอกผ่านลำคอผ่านช่องจมูก หยุดที่ปลายจมูก ตามเข้าตามออกตามเข้าตามออกอยู่อย่างนี้ ส่วนว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นอย่างไรมันจะเกิดอะไร เราก็อย่าไปคาดไปหวัง ขอเพียงอย่างเดียวให้กายกับใจทำหน้าที่อันเดียวกันในปัจจุบันขณะ เราหวังตรงนี้ก่อน ให้มันได้ตรงนี้ก่อน เข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้ พอตามเข้าตามออกพอสมควร ถ้าเราทำคนเดียวนะ สัก10 นาที20 นาที30 นาที ผู้ที่สุขภาพยังดีไม่ปวดแข้งปวดขาเนี่ย หลังจากนั้น เราอาจจะหยุด อยู่ที่จุดลมกระทบไม่ตามเข้าแล้ว หลังจากวิ่งตามแล้วก็มาเฝ้าดู ดูที่จุดลมกระทบเหมือนกับยาม ทุกท่านทุกคนก็คงจะรู้จักยาม ยามห้างร้านบริษัทสำนักงานบ้านจัดสรร หน่วยงานราชการเขามียาม ยามไม่ได้ตามเข้าไปหรอกว่า คนเข้าไปสู่สำนักงานไปสู่ ห้างสรรพสินค้าหมู่บ้านจัดสรร คนเข้าไปทำอะไร เวลาเขาออกผ่านประตูนี้เขาไปไหน ไม่มีโอกาสจะไปตามดู รู้เพียงแค่เข้าแค่ออกแค่เข้าแค่ออก เข้ากี่คนออกกี่คน ถ้าละเอียดไปกว่านั้น ก็จะเห็นว่าคนเข้าคนออกเนี่ยเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร มันเป็นทั้งวิตกเป็นทั้งวิจารได้เนี่ย วิตกวิจาร ลมเข้าลมออก มันกระทบตรงไหนลมหยาบลมละเอียด แผ่วเบาหรือหนักหน่วง เมื่อเราจดจ้องจดจ่ออยู่อย่างนี้จิตมันก็ไม่วอกแวกแล้ว ถ้า30 นาที40 นาทีเนี่ย กายก็เริ่มเบาขึ้นไปเรื่อยเบาขึ้นไปเรื่อย ทุกท่านรู้อยู่แล้ว ผู้ที่ตั้งใจภาคเพียรประพฤติปฏิบัติเนี่ยคงเจอแบบนี้อยู่ กายก็เบา บางทีกายเนื้อลำงับ ความรู้สึกว่ามีตัวมีตนมีแข้งมีขา มันไม่รู้สึก ถ้าจิตแนบกับอารมณ์บางทีมันสดชื่น มันสดชื่น ชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือน5 นาที เมื่อเราลุกขึ้น ไม่มีอาการปวด ไม่มีอาการมึนชา จิตใจก็เบิกบานแจ่มใส มีอยู่เด้ เบิกบาน เบิกบาน แม้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ตาม แต่ว่ามันมีความสุข ใจมันมีความอิ่มอยู่ภายใน ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อน ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะใช้ลมยาว เข้ายาวออกยาว แล้วต้องทำต่อเนื่อง แม้เราเลิกจากการปฏิบัติเป็นกิจวัตรหรือกิริยาอาการอย่างนี้ จะเดินไปเดินมาอาบน้ำอาบท่า เดินบิณฑบาตฉันบิณฑบาต กวาดลานวัด ซักผ้าซักผ่อน ถ้าเราเผลอลืม เป็นเรื่องสุดวิสัย แต่เมื่อรู้ตัวปั๊บระลึกได้ปั๊บกลับมาอยู่กับลมหายใจนี่แหละ ลมยาวเข้ายาวออกยาวจะพูดจะจาแม้แต่จะฉันอยู่ ทำไป มันจะมีเวลาหนึ่ง ที่เรารู้สึกเป็นสุขแล้วเอิบอิ่มอยู่เสมอเสมอ มีการกระทบ ระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายใน ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง แม้แต่ใจมันมีอารมณ์เข้ามากระทบมันจะคิด มันจะรู้ สติรู้ทันแล้วมันก็ละเลย รู้ปั๊บละเลย จิตกระเพื่อมปั๊บ รู้ปั๊บ คิดปั๊บ รู้ปั๊บ กระเพื่อมปั๊บ รู้ปั๊บ วางทันที อยู่กับลมยาวแล้วจะเย็น อารมณ์จะเย็น ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องหัวเราะหรอก แต่มันรู้สึกอิ่มอิ่มยิ้มอยู่ในใจ แล้วก็เข้าใจอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ เมื่อจิตมันตั้งมั่นมันไม่วอกแวก ทำไปบ่อยๆบ่อยๆบางทีเรารักษาอารมณ์ในระหว่างวันใช้ชีวิตปกติ ถึงเวลาได้เวลาก็เข้าที่ทำสมาธิอย่างนี้ ความคล่องแคล่วความว่องไวของสติสัมปชัญญะ ก็เกิดขึ้น ตามเหตุและปัจจัย ที่เราฝึกฝนภาคเพียรพยายาม เมื่อเราใช้ชีวิตเป็นปกติ มันก็มีเห็นมีได้ยินเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเรารักษาตัวไว้ได้ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์